สวัสดีค่ะ ป้าแมวอยู่ที่สยามไอบีเทพารักษ์นะคะ ติดกับโรงงานบริษัทซีเกตนะคะ สีแดงสวยมากเลย มันเป็นเดี๋ยว ยัง ยามาฮ่า grand filano ค่ะ หูแดง แดงสวยเป็นแดง แดงแบบแดงด้านแต่แต่แต่เงานะคะ มันไม่ใช่ด้านแบบด้านปกติธรรมดา มันแดงแล้วมันเงา มันสวยมาก แล้วนี่ดูสิ ตัวหนังสือเขาเนี่ย เป็นตัวหนังสือ grand filano เนี่ยเป็นเห็นไหมสีดำเป็นหนังสือหนังสือสีดำนูนขึ้นมาค่ะ ตัดกับไอ้สีแดงแดงแดงด้านแต่เงานะคะ สวยงามมาก แล้วป้าเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้วไง สีแดงกับดำขาวสามสีเนี่ยป้าชอบ แล้วนี่เขาเล่นตัดนี่ตรงนี้เป็นดำดำเงา เห็นไหมคะ นี่ดำเงา โลโก้ก็นี่เป็นตัว เห็นไหมคะ เป็น เป็นโครเมียมนะไอ้ตรงนี้เป็นโครเมียม โครเมียม แล้วก็ตรงข้างในเป็นสีดำ เขาเล่นตัดกัน แล้วนี่ไฟ ไฟหน้า เห็นไหมคะ ไฟหน้าแปะ เอ้ย ใช่ไหม นู้นไฟหน้าอยู่นี่ อันนี้ ไฟหลี อันนี้เป็นไฟหลีนะคะ เล็กๆเนี่ยน่ารักเนี่ยไฟหลี แล้วนี่ตรงไฟหน้าเขาเห็นไหมคะ จะว่ากลมก็ไม่ใช่กลมนะ เขาจะเป็นนี่ลงมาอย่างนี้ลักษณะลงลงมาอย่างนี้ เป็นรูปไข่แล้วก็ตรงนี้เป็นกลม แล้วตรงครอบตรงเนี้ยฝาครอบไฟเขาเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นดำเงาค่ะ ดำเงาดูเห็นไหมเท่ดีอ่ะ เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรนะ นึกไม่ออก แล้วนี่ไฟเลี้ยว เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็อยู่นี่นะคะ ไล่ลงมานี่บังโคลนหน้านี่ บังโคลนหน้าก็แดงแป๊ดล้อก็เป็นล้อเออ ล้อเป็นล้อแม็ก นะคะ ดูสิ เอ๊ะแต่ล้อล้ออันนี้ไม่มีขนเนาะ นี่ เห็นไหมครับป้าชี้ให้ดู น่ารักอะ่ะ เหมาะป้าอยากได้แต่ป้าขับไม่เป็นนะเนี่ยมอเตอร์ไซค์ป้าบอกตรงๆ นี่จะเป็นดิสเบรกนะคะ ข้างหน้าเป็นดิสข้างหลังเป็นดัมค่ะ อันนี้ก็เป็นไอ เขาเรียกอะไรนะโช้คเขาเห็นไหมคะนี่สีดำ แหมดำแดงตัดกันเท่ดีเหลือเกินนะคะ ขึ้นตามป้าขึ้นมามาดูนี่เลย มาดูหน้าผาก นี่อันนี้เรียกหน้าผากหน้ากากเนาะเดี๋ยวป้ามาตรงฝั่งนี้ดีกว่า นี่ หน้าผากหน้ากากหน้าจอโอ้ยหน้าจอเขาเห็นไหมเท่เชีย มันเป็นตรงขอบที่ถ้าเป็นถ้าเป็นสีถ้ารถเป็นสีแดงแล้วตัวขอบตัดสีดำมันจะสวย แล้วนี่ตรงขอบด้านในเป็นที่ไมล์วิ่งนะเป็น เป็นเอ่อ เป็นโครเมียมหรือแมทริกเนี่ยมันอยู่ข้างในโครเมียมเออเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็ไอ้ตรงเข็มไม้เข็มอะไรเนี่ยจะมี เส้นเนี่ยจะมีลายสีขาวกับสีฟ้าเห็นไหมคะเพื่อความชัดเจนนะ แล้วนี่อันนี้ก็เป็น กระจกนะคะก็ถอดออก ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม นี่ปุ่มสตาร์ทจะอยู่นี่ นี่ปุ่มสตาร์ทแล้วนี่ปุ่มนี้เวลาติดติดไฟแดงเนี่ยเขาจะดับเครื่องเปิดเครื่องอัตโนมัติแหละประหยัดน้ำมันแหละนะคะที่ป้าจับก็เป็นคันเร่งนะคะ ปลายแฮนด์ก็ตรงนี้เป็นสีดำครอบแหละ แล้วนี่เบรกหน้าเบรกหลังอยู่นี่นะคะ นี่ซ้ายมือก็จะเป็นเบรกมีอยู่นี่ซ้ายขวานี่ตรงนี้ก็จะเป็นเสียบไฟนี่นะคะป้าเปิดให้ดู นี่ เสียบไฟแล้วนี่กุญแจเขาเสียบไว้นะคะ กุญแจเขาเสียบไว้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ วางขวดน้ำได้เนาะหรือวางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แล้วก็ป้าจะกดปุ่มเติมน้ำมันแหละ ปึ้งเห็นไหมคะเด้งมาแล้ว นี่ปุ่มเติมน้ำมัน แล้วทีนี้ป้าจะเปิดกดนี่เลยไหนๆกดเติมน้ำมันกดเปิดดูข้างในเลยนะคะ เออดังแปะ เดี๋ยวก่อนจะเปิดป้าให้ดูเบาะก่อน เบาะเป็นสีดำ สีดำด้าน เดินด้วยได้ได้เดินตะเข็บคู่สีขาวอย่างเท่เห็นไหมคะ แล้วด้านข้างตรงนี้ เห็นไหมคะด้านข้างตรงนี้เห็นเขาจะทำด้วย เป็นเส้นสีขาวครอบ ครอบ นะคะเท่ หงายเงิบด้านหลังหงายเงิบนี่ก็เป็น สีแดงแดงด้านแต่เงานะคะ เอาละป้าจะเปิดให้ดูหงายเงิบดูหงายเงิบก่อน ยังยังจับยังมั่นเลยเนี่ยโอ้โหป้าชอบจัง เนาะ แล้วดูนี่ป้าเปิดให้ดูภายในเลยนะคะ นี่คู่มือก็อยู่เออเครื่องมืออยู่นี่ค่ะ เครื่องมือ อ๋อนี่กระจก นี่กระจกที่เขาถอดออกนะคะ นี่คือกระจกที่เขาถอดออก แล้วอันนี้ก็คือ คู่มือค่ะ นี่ คู่มือ นี่แล้วข้างในนี่โอ้โหกว้างนะเนี่ย ป้าจะใส่ อะไรต่ออะไรได้เยอะ ใส่อะไรดีอะอะไรก็ใส่ได้ผักเอ้ย ทั้งผักบุ้งผักอะไรต่ออะไรนี่ ผักว่งผักแว่นใส่ โอ้โหแตงกงแตงกวาเนาะไปกินกับน้ำพริกกินกับแจ่ว สุดยอด ใส่หมวกกันนงกันน็อกใส่ร่มก็ได้นะคะร่มอย่างพับอะ เพราะวันนี้มันหน้าฝนใส่เสื้อกันฝนใส่อะไรได้หมดกระเป๋าป้ายังใส่ได้นะเห็นไหม ใส่ได้หลายใบด้วยโอเคป้าปิดก่อนนะ เอาละทีนี้ไฟหรี่สูงหรี่ต่ำอันนี้ก็ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาอันนี้ก็แต่นะคะ สัญลักษณ์แต่เห็นเห็นอยู่แล้ว แล้วตามทีนี้ก็มาดูไฟไฟ มาดูนี่ต่อเลยค่ะ มาดูนี่ grand filano นะคะตัวหนังสือสีดำนูนตัดกระแดง อย่างเก๋อย่างเท่อย่างหรูแหละ นี่แล้วไล่ลงมาตรงนี้นี่ ไอ้ท่อไอเสียเขา หรูไหมคะหรูเนาะป้าว่าหรูอ่ะท่อไอเสียตรงด้านในเนี่ยมันเป็นสีดำใช่ไหม ดำดำด้านนี่แหละแต่ตรงนี้เขาเป็นโครเมียมครอบอ่ะ นะมันก็เลยดูหรูขึ้นมา มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่หรูอ่ะว่างั้นเถอะ แล้ว อันนี้ก็คือ ขาตั้งคู่นี่ค่ะขาตั้งคู่อยู่นี่นะคะ แล้วนี่ที่พักเท้าของคนซ้อน กด เด้งโอ อ่า เก๋ไหมสีดำ โอเคป้าพับไปก่อนแต่เป็นโครเมียมครอบเห็นไหมคะ ทำ ทำหรูเลียนแบบรถยนต์เลยมาดูไฟท้ายต่อกันเลยอันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะคะซ้ายขวาแล้วไฟท้ายเนี่ย ไฟท้ายนี่ก็เป็น แอล อี ดี นะคะนี่ แล้ว ไอ้ที่ด้านบนของไฟท้าย แอล อี ดี เนี่ยเป็นดำเงาค่ะ เก๋มากเท่มากและอันนี้ก็ส่องไฟทับทิมไฟทับทิมตรงนี้ก็เป็นไฟส่องป้ายทะเบียนติดทะเบียนตรงนี้กล่องบนนี้ก็เป็นเอ่อกรองอากาศนะคะเนี่ยกรองอากาศอันนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จ อ่าสตาร์ท อันนี้ก็คือเกียร์สตาร์เกียร์สตาร์ทนี่นะคะอยู่นี่ สตาร์ทเท้าอ่ะนะ นี่แหละนี่อันนี้เป็นเกียร์สตาร์ทเท้านะคะ แล้วอันนี้ที่เห็นนี่ก็คือสายพาน เนี่ยข้างในเนี่ยจะมีสายพานแล้วก็มีโลโก้ยามาฮ่าอยู่นี่เห็นไหมคะ สีดำเออนูนออกมาดำเงาเช่นเดียวกัน นี่ขาตั้งคู่ก็อยู่นี่พักเท้าป้าบอกไปแล้วอันนี้ นี่ขาตั้งเดี่ยวนะคะ ขาตั้งเดี่ยวอยู่ตรงนี้แล้วมีอะไรนี่เราเรามาดูดูดูที่พักเท้าของคนขับสิเห็นไหม นี่ เขาทำเพื่อกันเวลาไม่ให้ลื่นไง เพราะถ้ามันเรียบไปหมดมันจะลื่นใช่ไหมเวลา เวลาเอ่อหน้าแล้วตอนนี้ยิ่งหน้าฝนมันอันตรายเนาะนี่เขาทำเป็นเส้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 น จะไม่ลื่น ไม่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 พลาดไม่อันตรายนะคะ เนี่ย บอกขอบอกเลยป้าอยากได้คันนี้ตั้งแต่ถ่ายมาป้าชอบคันนี้มากที่สุดเพราะมันมันมันกระทัดรัดเหมาะสำหรับป้าไงแต่ป้าก็ยังขับไม่เป็นเหมือนกัน ป้ากลัว กลัวนะ กลัวเพราะว่าป้าเคยเคยตกมอเตอร์ไซค์เอยเคยมอเตอร์ไซค์ตกหงายเงิบมามันคือลงไม่ได้จังหวะไงป้าก็เลยเลยไม่กล้าขับละ เอานั่งซ้อนนี่แหละดีกว่าเนาะเพราะเพื่อนเพื่อนป้ามีมอเตอร์ไซค์กันทุกคนแหละโอเคถ้าสนใจนะคะมาเลยค่ะ สยามไอบีเทพารักษ์ติดกับโรงงานซีเกตนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้ป้าขอบคุณมากค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวป้าพาไปชมใหม่ตามป้ามาค่ะ มาเลย บ๊ายบาย